เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2568 เวลา 11 นาฬิกา นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ลงพื้นที่สำรวจโบราณสถานเวียงกุมกาม อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่
1 ล้านค่ะ ตอนนี้มาดู กลางแล้วก็เลยมา
ขนาดนี้โยมนำบันไดนั่นน่ะขั้นที่ห้าเนี่ย
ติดแล้ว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 
เขียนชื่อกันนะ ติดแล้ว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  อธิษฐานนะ จะได้มาร่วมสร้างร่วมบูรณะด้วยกันนะหลายอย่างเนาะ จะเป็นความยั่งยืนถาวรต่อไปนานๆ สาธุ
ใช่ครับ
ชั้นที่สี่นะโยมเนาะ
อันนี้เป็น ครับใช่ครับอันนี้เป็นผลมาจากรากต้นโพที่ขึ้นเป็นป่าลงมาด้วยครับ
อันไหน เนี่ยเบี้ยวนี่กันนี่กัน
คือเจดีย์เล็กๆที่นี่ครับคือที่เรียก
มันจะพื้นที่ด้วยนะครับ แผ่นดินไหวเขย่า
มันผสมกัน เดินจากมุมนี้จะเห็นวัดกว่าไหม
ฝั่งหน้า แค่นี้แหละ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ธนรักษ์ศรีเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northern news เชียงใหม่ รายงาน